ตื่นมาทีไรหำตุงทุกที เอ๊ะ นั่นอะไรนะ โอ้ กูเกลียดอะไรแบบนี้จริงๆ เฮ้ยแม่
กูไม่ใช่หมา
ช่างเรื่องนั้นไปก่อนนะแม่ พอดีผมเจอผีในห้องนอนอ่ะ
มึงดูดยามาปะเนี่ย
อะไรนะ
หรือว่าแกโกหก
ไม่ ผมไม่ได้โกหกนะแม่ มันอยู่ในห้องจริงๆนะ
แกบ้าไปแล้ว จะโกหกฉันทำไมเนี่ยฮะ
ผมจะโกหกทำไมอ่ะ ผีมันอยู่ในห้องจริงๆนะ ไปดูได้
แกคิดว่ามุกโง่ๆของแกจะหลอกฉันได้เหรอฮะไอเด็กโง่
เอาตรงๆนะแม่ ตั้งแต่ผมเกิดมาไม่เคยโกหกแม่สักครั้งเลยนะ
แล้วตอนที่แกแอบเครื่องสำอางฉันไปขายนี่หมายความว่ายังไง
ผมไม่อยากบอกแม่ตรงๆหรอกนะ แต่ที่จริงอ่ะ เครื่องสำอางพวกนั้นที่ซื้อมาจากจีนมันคือแป้งเด็กแคร์หมดเลยนะแม่
นี่แกหาว่าฉันโง่อย่างนั้นเหรอ
เออ เอ้าแม่ เอ้า เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ นี่แม่
นี่ลูกโยนกล่องใส่กำแพงทำไมฮะ
นี่แม่ผมยืนอยู่ตรงหน้าแม่แล้วอีกอย่างผมไม่ได้ขยับตัวไปไหนแล้วนะ จะหยิบกล่องมาได้ยังไงเนี่ยฮะแม่
กูเกลียดมึง
ทำไมอ่ะ
นี่แม่ร้องไห้หรือเบ่งขี้อยู่ครับเนี่ย
มีเหตุผลหน่อยสิ เออ เอ้ย แม่ มันอยู่ตรงนี้ เรื่องจริงเหรอเนี่ย นี่คือผีลูกบอกใช่ไหมจ๊ะ โอ้เข้าใจผมสักที ออกไปจากลูกชายฉันเดี๋ยวนี้นะเจ้าผีร้าย อย่ามายุ่งกับลูกชายฉันเด็ดขาดเลยนะ เสียงโคตรตอแหล ขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Gus Johnson นะครับผม ไอสัตว์นี่กูพากย์ได้ไงว่าปัญญาอ่อนชิบหาย